สวัสดีครับผม G JA นะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ ค่ายทหารแล้วนะครับ เพราะว่า ผมปลดแล้วนะครับคือ ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังปลดทหารได้1วันนะครับ ว่ามันรู้สึกยังไงนะครับ นี่ยังไม่ถึงวันเลยครับ แค่ผ่านไป 20 กว่าชั่วโมงมั้งเมื่อวานนี้ผมปลดออกมาก็วันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 ประมาณ เที่ยงหรือเปล่าเที่ยง 10 โมง 11 โมงเนี่ยครับที่ผมปลดออกมา ก็ ใจหาย รู้สึกใจหายนะครับ เวลาปลดออกมาแล้วมัน แบบว่าเราจะไม่เจอเพื่อนเราอีกแล้วนะครับ แบบ เพื่อนที่เคยเจอกันทุกวันนะครับ กินข้าวด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ แบบทำงานทำอะไรก็ทำด้วยกันนะครับ อยู่ใกล้ชิดติดกันตลอดเลยครับ แบบ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ แล้วพอวันนี้เราตื่นมาเราไม่เจอเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ แบบไปอาบน้ำก็อาบคนเดียวอย่างเงี้ย จากที่เคยอาบแบบ อาบน้ำรวมกันคนเยอะๆนะครับ ก็ ไปอาบคนเดียวมันก็รู้สึกว่ามันเหงานะครับ เหงาแบบ บอกไม่ถูกนะครับ แบบ เออว่ะ จริงๆเราก็ไม่อยากปลด เราไม่อยากปลดหรือเรา อยากปลดแต่เราไม่อยากจากนะครับ ไม่อยากจากกับเพื่อนๆนะครับ ที่เราเคยผูกพันกันมานะครับ แค่2ปีแต่ เหมือนว่ามันนานมากๆนะครับ เพราะว่า เราตื่นมาเจอกันทุกวันไง เจอกันตลอดไปไหนก็เจอกันแบบ เรารู้ว่า ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องเจอกันนะครับ แบบ ตอนเช้าถึงเราจะไม่เจอเราจะแยกกันไปทำงานแต่ ยังไงตอนเย็นเราก็ต้องเจอกันนะครับ เราต้องเจอกันสักครั้งเหรอในวันหนึ่งของพวกเรานะครับ แต่มาแบบปลดออกมาอยู่อย่างนี้แล้วยังไงมันไม่เจอกันอ่ะ มันยังไงมันรู้สึกว่าใจมันหวิวๆนะครับ แบบ เออว่ะ เราปลดออกมาแล้วมันดีหรือเปล่าวะ <laughs> อย่างเงี้ย ที่ผมคิดนะแต่กับคนอื่นไม่รู้นะครับ แต่ตอนอยู่ข้างใน บ่นทุกวันนะครับว่าเฮ้ยอยากปลดจังเลยอยากปลดแล้วอยากปลดอยากปลดอยากนู่นอยากนี่แต่เวลาปลดออกมาแล้ว เหงานะครับเคว้งคว้างมากเลย หรือมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มัน น่าจะเป็นไปอีกสักพักแล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆครับเพื่อเราจะไม่ได้ คิดถึงเพื่อนนะครับที่อยู่ในค่ายเพื่อนเขาก็คง มีหน้าที่ ต้องทำนะครับปลดออกไปแล้วอย่างผมนี่ก็มาไถนาช่วยป้าช่วยอะไรนะครับเพื่อ ไม่ให้ฟุ้งซ่านเวลาถ้าเรานอนเรายิ่งอยู่คนเดียวเรายิ่งฟุ้งซ่านนะครับคนเรานะครับ มันก็คิดถึงนะแค่ปลดมาวันเดียวยังคิดถึงนะไม่อยากจะ นึกเลยว่าเวลานานไปนานไปมันจะคิดถึงขนาดไหนนะครับเวลา เราเปิดไปดูรูปภาพเก่าๆนะครับใน Facebook นะครับแบบเราเจอเพื่อนเจออะไรนะครับ หน้าตาเราโอ้โหมีความสุขมากนะครับ เฮ้ยไม่ตอมจังเลยวะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลา2 ปีนะครับที่ หลายคน มองว่ามันเร็วนะครับแต่ว่า สำหรับผมที่อยู่ในค่ายมันเวลามันช้ามากนะครับช้า <laughs> แบบยิ่งเดือนสุดท้ายนี่ยิ่งช้านะครับกว่าจะผ่านไปแต่ละวันนะครับที่ผมนึกมานะครับ แบบโอ้โหอะไรมันจะนานขนาดนั้นวะ24 ชั่วโมงของวันนี้ นอนหลับ ตื่นแล้วตื่นอีกตื่นแล้วตื่นอีกมันก็ยังไม่ค่ำนะครับแบบโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น เวลา24 ชั่วโมงนะครับ ของทหารผลัดปลด ทำไมมันนานซะเหลือเกิน อันนี้มันก็แปลกนะครับ เวลาที่เรารออะไรสักอย่างนี่เวลามันจะนานมากเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมาบ่นเฉยๆนะครับมาบ่นเรื่อง ผมปลดมาแล้วคิดถึงเพื่อนอยู่นะครับ แต่อยู่บ้านก็มีเพื่อนนะ แต่มันก็คนละอารมณ์กันนะเนาะเพราะว่าเพื่อนอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันกับเขานะครับ เราไปสนิทกับที่ค่ายมากกว่านะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับเพราะว่า ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ